สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรศในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่11ธันวาคม2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับข้อมูลห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดัง เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่11ธันวาคม2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสำหรับศึกจ้าวมวยไทยในนัดนี้นะครับหน้าที่การประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับโปรโมเตอร์ในศึกวันชัยชนะนะครับก็สัปดาห์นี้ยังไม่มีมวยรอบให้ลุ้นกันนะครับเป็นมวยไทยล้วนๆเลยนะครับสำหรับศึกจ้าวมวยไทยในนัดนี้นะครับก็อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแต่ต้องไม่เกินความจุ 25% ของสนามนะครับแล้วก็ต้องได้รับการตรวจคัดกรองคุมเข้มนะครับตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับด้วยระบบ ATK นะครับณจุดตรวจคัดกรองนะครับเข้าไปภายในก็ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ ทำความสะอาดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับที่ทาง สนามมีบริการไว้ให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ต้องได้รับการยืนยันว่าได้รับวัคซีนแล้วไม่ต่ำกว่า2โดสด้วยนะครับเรียกว่ายังคงคุมเข้มเรื่องมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยนะครับตามเงื่อนไขที่ศบคกำหนดทุกประการเลยครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ มาเริ่มกันเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือว่าลูกฟุกเทศบาลสีเตี้ยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอิทธิพลเพชรนาคานะครับหรือว่าช5พยัคฆ์หรือว่าชื่อเก่านะครับเพชรดำดำสอรื่นลมนะครับพิกัด124ปอนด์ต่อ126ปอนด์นะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงต่อย124ปอนด์ต่อให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับต่อย126ปอนด์เพื่อความเหมาะสมกับเกมนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนนี่ต่อย124ปอนด์เมื่อช่วงเช้ามา 124.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอิทธิพลต่อย126ปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มา 126.2 ลดไป 0.2 เช่นเดียวกันนะครับลดคนละนิดคนละหน่อยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับเรียกว่าใกล้เคียงกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วก็เนื้อตัวช่วงเช้านี่มาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับขอเรียนแจ้งเรื่องน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำหนัก น้ำหนักมวยนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลการลดน้ำหนักของนักมวยมานะครับเราก็จะนำมาแจ้งให้กับแฟนมวยได้รับทราบกันเลยนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับที่เรากำลังแจ้งข้อมูลอยู่ณขณะนี้นะครับนักมวยบางคนยังลดน้ำหนักยังไม่เสร็จนะครับก็ยังทำการเดินหน้าลดน้ำหนักต่อไปนะครับก็ถ้าคนไหนลดเยอะหน่อยก็จะใช้เวลา หน่อยนะครับก็จะใช้เวลาในการลดค่อนข้างนานนะครับส่วนคนลดน้อยก็จะลดเสร็จเร็วนะครับใครลดเสร็จเร็วก็จะมีเวลาพักกว่าจะถึงเวลาชกจริงก็พักได้นานนะครับส่วนถ้าใครลดช้าลดเสร็จช้าเวลาพักก็จะน้อยลงนะครับณขณะนี้นักมวยที่ยังลดไม่เสร็จยังลดไม่ได้นะครับก็ยังดำเนินการลดน้ำหนักต่อไปนะครับซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าใครลดน้ำหนักไม่ได้นะครับก็นักมวยอุตส่าห์ฟิตซ้อมเก็บตัวมาเป็นแรมเดือนนะครับก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับกับการลดน้ำหนักนะครับถ้าไม่หมดเวลาจริงๆนักมวยก็ยังไม่ยอมแพ้ก็จะเดินหน้าลดน้ำหนักต่อไปนะครับจนกว่าจะใกล้ๆถึงเวลาชกแล้วก็มองดูแล้วว่าถ้าขืน ลดต่อไป พละกำลังเรี่ยวแรงในการที่จะเหลือขึ้นชกก็คงจะน้อยนะครับเมื่อถึงเวลานั้นนักมวยก็อาจจะยอมแพ้ไม่ลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ยอมตกตาชั่งนะครับซึ่งน่าจะกินเวลาไปประมาณนะครับไม่ต่ำกว่า 10:30 ถึง 11 โมงนะครับฉะนั้นเราจะทราบอีกครั้งหนึ่งว่านักมวยลดน้ำหนักไม่ได้นะครับก็จะประมาณ เกือบ11 โมงนะครับซึ่งณถึงเวลานั้นแล้ว วิดีโอที่เราอัปโหลดไปก็จะแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราอัปโหลดวิดีโอไปแล้วแจ้งน้ำหนักไปแล้วนักมวยลดไม่ได้ตอนหลังเราก็แก้ไขวิดีโอนั้นไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นทางทีมงานของเรานะครับจึงต้องไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือเพจมุมสังเวียนนะครับก็แนะนำให้แฟนมวยเข้าไปกดติดตามในเพจมุมสังเวียนไว้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับในกรณีที่นักมวยลดน้ำหนักไม่ได้นะครับขึ้นมานะครับเราก็จะแจ้งในทางช่องทางนี้ไม่ได้นะครับเราก็เปลี่ยนไปอีกแจ้งอีกช่องทางนั่นก็คือทางเพจมุมสังเวียนนะครับฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับกดติดตามเพจมุมสังเวียนเอาไว้ก็จะได้รับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับตลอดเวลานะครับในกรณีที่นักมวยลดน้ำหนักไม่ได้ก็จะมีการแจ้งในนั้นนะครับ มาเริ่มเกาะติดตาชั่งกันต่อนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วพ.ลำปางนะครับมีทางด้านหมวดดับลำปางนะครับร้อยตำรวจโทประดับสาลินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเลยนะครับเข่าเปิดเกมปั้มตีแข็งแรงนะครับล็อกรัดมัดตีแข็งแรงบู๊ดุดันศอกสวนแรงนะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลย3ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดเลยส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอิทธิพลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรนาคานะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็มีทางด้านเสี่ยโล้นเพชรนาคานะครับหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่สะดุดอยู่แล้วก็ดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังนี้แพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1ไฟต์เท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าดีกว่าเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับดูฟอร์มดีกว่าแล้วก็กระดูกมวยชื่อมวยก็ดูดีกว่าด้วยปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับนี่คือสาเหตุที่ต้องต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับแต่ว่าต่อน้ำหนักก็ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับเพราะว่ารูปร่างเนื้อตัวนี่มาดีด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงแต่ว่าเรทนะครับหลังชั่งเสร็จนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับคู่นี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับฝ่ายแดงเพชรลำพูนเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงศิษย์นะครับชื่อมวยดีกว่ากระดูกมวยดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดกว่าร่างกายดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะทางด้านอิทธิพลเพชรนาคาไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเป็นต่ออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูน 5-3 มองไปที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูนบำรุงศิษย์ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรพิชัยนะเดชพิชัยนะครับขออภัยนะครับเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับหรือว่ากอการุณนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชื่อเก่าก็คือเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับหรือว่าเพชรนครสจวิชิต8ริ้วนะครับล่าสุดนี้เปลี่ยนสีเสื้อเป็นนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเพชรเมืองด้วยนะครับพิกัดที่ชกกันก็คือ111ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเดชพิชัยนะครับมา 110.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองก็มา 110.8 ขาดไปจุด2เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าขาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับแต่คู่นี้นะครับเนื้อตัวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดชพิชัยนี่ดูมาสวยกว่านะครับเดชพิชัยฝ่ายแดงดูเนื้อตัวสวยกว่านะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่านิดๆด้วยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเดชพิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับวัย 22 ปีนะครับก็รับราชการเป็นทหารนะครับยศติดยศจ่าตรีด้วยนะครับก็เลยเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารนาวีอันดามันนะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีทางด้านพลเรือตรีสุพจน์พฤกษานะครับเป็นหัวหน้าแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนขวางแทงหมัดศอกแรงบู๊ดุดันนะครับศอกสวนอันตรายนะครับอาวุธเร็วแล้วก็แรงด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับร่างกายดี ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับวัย 23 ปีก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็มีทางด้านขวัญเพชรสอสุวรรณภักดีนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีทางด้านเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัดแข้งแรงวงในไล่แขนล็อกลัดมัดตีรุนแรงนะครับหมัดศอกสวนอันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยแต่ว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับชกหยุดหยุดดูว่าร่างกายเป็นรองนะครับก่อนหน้านี้ก็3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับซึ่งเปลี่ยนสีเสื้อมา3รอบแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับก็ยังฟอร์มยังไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น เพชรนครสจวิชิต8ริ้วนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนสายลับจิวชิตเมืองนนท์ที่นนทบุรีอีกนะครับล่าสุดนี้ก็เปลี่ยนเป็นเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้ก็ถือว่าประเดิมสีเสื้อใหม่เลยนะครับแต่ว่าชกไว้ไฟสุดท้ายนี่เดือนธันวาคมปี63นะครับแล้วก็หยุดไปเลยเท่ากับว่าฝ่ายน้ำเงินเรือเวทีไปเกือบ1 ปีนะครับแต่ว่าชื่อมวยนี่กระดูกมวยดูดีกว่านะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าร่างกายช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าแพ้รวดทั้ง3ไฟแล้วก็เรือเวทีไป1 ปีด้วยนะครับเลทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเดชพิชัยนะครับ นาวีอันดามันเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับดูว่าหนุ่มกว่าสดกว่าฟอร์มสดแล้วก็ร่างกายดีชกสม่ำเสมอด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา5-3ครับ ส่วนคู่ที่4คู่ที่3ครับขออภัยนะครับคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือพลังบุญหมวดดับลำปางนะครับหรือวอสันใต้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับหรือว่าออัจฉริยะนะครับหรือว่าศักดิ์ชัยโชติพิกัด128 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงพลังบุญมา 128.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์มา128 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับราชศักดิ์ยืนเทียบกันแล้วดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้ส่วนสูงได้รอยกว่าได้สูงกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลังบุญนี่นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางนะครับโดยมีหมวดดับลำปางครับร้อยตำรวจโทประดับสาลินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ เป็นมือขวานะครับครบเครื่องเลยสาดแข้งขวาต่อยหมัดแรงไล่แขนปั้มตีรุนแรงศอกส่วนอันตรายนะครับดูว่าชื่อมวยอาจจะมาก่อนนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆนี่ถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายนี่ถือว่าพลิกล็อกมโหฬารเลยนะครับ ต่อยที่ล่าสุดนี่ต่อยไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหมด4ยกนี่ราคาเป็นรองค่อนข้างจะไร้ราคาเกือบจะไร้ราคานะครับแต่ปลายยก5นี่มาได้ลูกเตะก้านคอนะครับพลิกเอาชนะน็อกทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูนแบบฟ้าผ่า ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับเรียกว่าวันนั้นพลิกมโหฬารเลยนะครับก็ถือว่าไฟสุดท้ายก็ชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับทางด้านพลังบุญนะครับแต่ว่าใช้พลังแข้งขวานะครับเตะก้านคอพลิกเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาได้รับอัดฉีดไม่ต่ำกว่า10กำปั้นเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านพลังบุญนี่ก็มีแพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับไฟสุดท้ายนี่พลิกไว้ค่อนข้างมโหฬารเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดลำปางนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับแล้วก็มีทางด้านมนใต้ ศักดิ์ชัยโชตินะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเกาะในล็อกรัดปัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ร่างกายดีสุดๆเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าชั่วโมงบินหรือว่าชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาดูว่าทางด้านฝ่ายแดงพลังบุญนี่ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับ คู่นี้ครับหลังจากชั่งเสร็จนะครับราคานี่เปิดมานี่คู่ขี้สูสีเลยนะครับให้แฟนมวยได้ คิดหนักเลยนะครับได้เล่นเลยนะครับคู่นี้เปิดมาล่าสุดหลังจากชั่งเสร็จนะครับเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับคู่ขี้สูสีนะครับ ชื่อมวยอาจจะอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงพลังบุญนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆดูไว้ไม่ค่อยดียิ่งไฟสุดท้ายก็ถือว่าชกไว้ไม่ดีนะครับสุดท้ายนี่ที่พลิกเอาชนะน็อกเตะก้านคอพลิกเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาได้ก็ถือว่าไฟนี้พลิกมโหฬารก็ชกไว้ยังไม่ดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์วันนี้ดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าด้วยแล้วก็3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับวันนี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทเสมอฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับราชศักดิ์ทีเด็ด99ดูว่า3ฟอร์มสุดท้ายชนะรวดร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับเรทเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับราชศักดิ์มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์ทีเด็ด99ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือนพเดชแดงเขาทรายนะครับหรือว่าหมาเหล็กแดงเขาทรายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวูคองนะครับ ธรรมศาสตร์ หลังสิทธิ์ของหลวงยิมนะครับหรือว่าสิทธิ์เจริญวิทย์หรือว่าสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชื่อเก่าก็คือเพชรแสนคมเกียรติจำรูนนะครับพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงนพเดชมัน 126.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินวูคองมัน 126 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับเนื้อตัวก็มาสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนพเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะและก็เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้ด้วยนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าครบเครื่องเตะต่อยแรงนะครับในไล่แขนคล้องรัดมัดตีรุนแรงศอกสวนอันตรายบู๊ดุดันนะครับหน้าเสือดีแล้วก็เคยเบียดเอาชนะมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวูคองนี่เป็นนักชกจากปทุมธานีนะครับเที่ยวนี้ก็เป็ดเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับแล้วก็มีทางด้าน เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับ เป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมอยู่นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับตีนซ้ายหน้าเร็วนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับเตะขวาต่อยขวาวงในไล่แขนของรับมัดตีรุนแรงนะครับศอกสวนอันตรายแล้วก็เคยแพ้มา1ไฟต์นะครับ3ฟอร์มสุดท้ายนี้ก็ถือว่า ฟอร์ม ยังมีสะดุดอยู่นะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มีแพ้ไป2ไฟต์แล้วก็ชนะเพียงแค่1ไฟต์เท่านั้นเองนะครับชุดนี้คู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่าได้เปรียบเรื่องสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่าหน้าเสือบรรยากาศนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนพเดชเพราะว่าลูกพี่ เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทางด้านนพเดชฝ่ายแดงนี้เคยเอาชนะมาแล้ว1ฝ่ายนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนพเดชแดงเขาทรายนะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์เองในวันนี้มองดูว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้อีก1ครั้งนะครับเลทหลังจากชั่งเสร็จนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับนพเดชแดงเขาทรายเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนพเดช 5-3นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนพเดชแดงเขาทรายนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีก1ครั้งนะครับ คอมวยห้ามพลาดนะครับแอดมวยดังมีครบทุกกีฬาเชียร์มันทุกสังเวียนสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังสำหรับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับฝ่ายแดงเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคา5-3ครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะมาลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆครับสำหรับน้ำหนักมวยในวันนี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีใครลดเยอะนะครับไม่มีใครลดนานนะครับลดเยอะสุดก็จะเป็นทางด้านพลังบุญนะครับลดไป 0.6 นะครับแต่ว่าลดไม่เยอะนะครับวันนี้น้ำหนักมาดีด้วยกันทั้งคู่ลดคนละนิดละหน่อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปร่วมกันไปด้วยกันนะครับให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ